Yce Report กับทุกเรื่องราวดีๆ ที่เราอยากให้คุณรู้นะคะ ต่อเนื่องจากเบรกที่แล้วนะคะสำหรับเบรกนี้เนี่ยยังมีข่าวเก็บตกค่ะ กับมหกรรมสุขภาพชุมชนภาคเหนือนะคะ แล้วก็ตามไปด้วยนี่เลยค่ะ บรรยากาศงานคอนเสิร์ตการกุศลนะคะ ของคุณชรินทร์นันทนาครค่ะ
เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมท็อปแลนด์ จังหวัดพิษณุโลก คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร จับมือกับบริษัท ICC International จำกัดมหาชน และบริษัทสหพัฒน์พิบูลจำกัดมหาชน จัดคอนเสิร์ตการกุศล ชริน and Brother to Love to All Concert ความรักความหวังกำลังใจเพื่ออนามัยของชุมชน เพื่อจัดหาทุนการศึกษาในการผลิตนักสาธารณสุขคืนถิ่น โดยได้รับเกียรติจากศิลปินแห่งชาติ คุณชรินทร์นันทนาคร และเหล่าดาราศิลปิน อาทิ คุณริสาหงหิรัน คุณชุติมา ดุรงเดช คุณปนัดดาวงผู้ดี เข้ามาร่วมการกุศลในครั้งนี้ ภายในงานได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิในด้านการแพทย์ และการสาธารณสุข เข้าร่วมงานหลายท่าน อาทิ ศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์กระแสชนะวงศ์ ดร.บุญเกียรติ ดร.บุญชัยโชควัฒนา และคณะผู้บริหารจากมหาวิทยาลัยนเรศวร บุคลากรในวงการสาธารณสุข และประชาชนทั่วไป เข้าร่วมชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ พร้อมกันนี้ยังมีการมอบทุนการศึกษาให้กับคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร รวมกว่า 19 ล้านบาท โดยการสนับสนุนจากทั้งสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ และมูลนิธิวงเจริญศิลป์ เพื่อการผลิตนิสิตสาธารณสุข และนิสิตพยาบาลคืนถิ่น และผลิตผู้บริหารบริการสุขภาพปฐมภูมิ ซึ่งเป็นหลักสูตรแรกของประเทศไทย มหาวิทยาลัยนเรศวรโดยการนำของคณะสาธารณสุขศาสตร์ และคณะต่างๆทางกลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพ ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ มูลนิธิสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาชัยนาทนเรนทร และภาคเอกชน ร่วมมือกันจัดการประชุมมหกรรมสุขภาพชุมชนภาคเหนือ 2554 และงานประชุมวิชาการระดับชาติ วิทยาศาสตร์สุขภาพนเรศวรครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 20-22 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา บรมราชินีนาถ มหาวิทยาลัยนเรศวร และโรงแรมท็อปแลนด์จังหวัดพิษณุโลก โดยจุดประสงค์ของงานมุ่งเน้นไปที่การสื่อสารรูปธรรม คุณค่า เอกลักษณ์ อุดมคติของการบริการสุขภาพปฐมภูมิ ให้กับสังคมวงกว้างได้รับรู้ ตลอดจนขับเคลื่อนพลังในเชิงอุดมการณ์ที่ทำให้คนทำงานเห็นถึงคุณค่าของงานที่ทำ มีความภาคภูมิใจและมีจิตใจที่ทุ่มเทให้กับการสร้างงานสุขภาพปฐมภูมิ ภายใต้นโยบายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตภาคเหนือ รวมทั้งเชิดชูเกียรติให้แก่บุคลากร ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนพัฒนาระบบบริการสุขภาพชุมชนของภาคเหนือ เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ได้มีการจัดการประชุมเตรียมความพร้อม ในการจัดงานเทศกาลชิมกาแฟแก่งซองล่องแก่งลำน้ำเข็ก ประจำปี 2554 ขึ้นนะคะ ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งโสภาค่ะ โดยงานนี้นะคะมีนายกิติพงศ์สิริสานนท์ในอำเภอวังทอง เป็นประธานในที่ประชุมค่ะ ร่วมกับอบต.วังนกแอ่น อบต.แก่งโสภา ผู้ประกอบการล่องแก่งและสถานประกอบการที่พักค่ะ เพื่อจัดเตรียมความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวในเทศกาลชิมกาแฟแก่งซองล่องแก่งลำน้ำเข็ก ซึ่งจะจัดขึ้นทุกปีระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนพฤศจิกายนค่ะ โดยในครั้งนี้นะคะจะมีพิธีเปิดเทศกาลอย่างเป็นทางการในวันที่ 5 สิงหาคมนี้ค่ะ ณ บริเวณสะพานบ้านท่าข้ามหมู่ที่ 5 ตำบลวังนกแอ่นค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมต่อเนื่องตลอดฤดูกาลล่องแก่งพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษของผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวและที่พักด้วยค่ะ
คือปัจจุบันนี้ทางภาครัฐเราเข้าไปช่วยกันดูแลนะฮะ โดยปกติแล้วการล่องแก่งน้ำเข็กเนี่ยจะเริ่ม ในฤดูล่องแก่งเนี่ยจะเริ่มประมาณเดือนมิถุนายนจนถึง พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งมีระดับน้ำที่สามารถที่จะล่องได้นะฮะ ซึ่งในอนาคตเนี่ย ก็คิดว่าทางชมรม ผู้ประกอบการล่องแก่งชมรมร้านอาหารทั้งหลายเนี่ยน่าจะได้ พัฒนาในการที่จะพึ่งตนเองมากขึ้นนะครับ แล้วก็เนื่องจาก กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สำคัญ แล้วก็เป็นฤดูการท่องเที่ยวที่สำคัญในพื้นที่อำเภอวังทองเราเนี่ย ประชาชน ผู้ที่สนใจ ในการที่จะมาล่องแก่งในปีปัจจุบันนี้มีจำนวนมาก อนาคตเนี่ย ทางผู้ประกอบการก็คงจะได้ มีกิจกรรมหลากหลายมากขึ้นนะฮะในการที่จะ จัดงานให้ยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ งานชิมกาแฟแก่งซองล่องแก่งน้ำเข็ก ซึ่งปัจจุบันนี้ ได้ปรับเปลี่ยนชื่องานเป็นเทศกาลชิมกาแฟแก่งซองล่องแก่งน้ำเข็กเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษานะครับ ซึ่งกำหนดจัดงานวันที่ 5 สิงหาคมนี้ครับ ก็มีกิจกรรมที่สำคัญ ในเรื่องการล่องแก่ง ความท้าทายทั้งหลายเนี่ยอยู่พื้นที่บริเวณนี้ นะฮะ ถ้าใครไม่เคย มาล่องแก่งในพื้นที่นี้ หรือเคยล่องแก่งที่อื่นแล้วเนี่ยจะเห็นความแปลกใหม่นะครับ ในพื้นที่ มีระดับน้ำที่มีความท้าทาย สนุกสนานมากครับ ครับในห้วงฤดูนี้นะครับ เป็นฤดูที่เรียกว่าเป็นฤดู ล่องแก่งน้ำเข็กอย่างแท้จริง ขณะเดียวกันก็จะ ได้มาชิมกาแฟ ซึ่งได้ปลูกเองในพื้นที่นี้นะครับ เป็นกาแฟแก่งซองเนี่ยนะฮะ ท่านที่ไม่เคยมาที่นี่เราจะเห็นความแปลกใหม่ครับก็เรียนเชิญมาเที่ยวมาชิมมาชมและก็มาล่องแก่งด้วยความสนุกสนานครับ
นางนิรุบล จิราพัฒนพงศ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ ฝ่ายการตลาดบริษัท CRC Power Retail จำกัด ผู้ผลิตและผู้ประกอบการวัสดุก่อสร้างแบบครบวงจร เปิดเผยว่าทางบริษัทได้ขยายกิจการในส่วนของคลังวัสดุก่อสร้าง ภายใต้ชื่อร้านไทยวัสดุ เพื่อเอาใจผู้รับเหมาก่อสร้างและคนรักบ้าน ชูจุดแข็งการเป็นคลังสินค้าครบครัน ที่มีสินค้าคุณภาพกว่า 1,000 รายการ และสินค้าที่มีราคาถูกทุกวัน ภายใต้สโลแกน ครบถูกดีที่ไทยวัสดุ มีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเป็นเจ้าของบ้าน และช่างรับเหมาก่อสร้าง ปัจจุบันไทยวัสดุมีด้วยกัน 3 สาขาคือ สาขาบางบัวทอง สาขาสุขาภิบาล 3 และสาขาบางนา และในวันที่ 11 สิงหาคมนี้จะทำการเปิดสาขาใหม่ที่จังหวัดพิษณุโลก บริเวณถนนมิตรภาพสี่แยกอินโดจีน ซึ่งบริษัทคาดว่าจะมีส่วนแบ่งทางการตลาดเพิ่มขึ้นเป็น 2% ของตลาดวัสดุก่อสร้างทั้งในประเทศ และหวังว่าในอนาคตจะมีส่วนแบ่งทางการตลาดเพิ่มมากขึ้นอีก นอกจากนี้นางนิรุบลยังกล่าวอีกว่า การเปิดสาขาของไทยวัสดุครั้งนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดพิษณุโลก และพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง รวมถึงเป็นการเพิ่มอัตราการจ้างงานและเพิ่มรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นพิษณุโลก ส่วนในวันแรกไทยวัสดุได้จัดโปรโมชั่นลดสินค้าครั้งยิ่งใหญ่ กับแคมเปญสินค้าราคาบาทเดียว เพื่อฉลองการเปิดร้านใหม่ และสำหรับลูกค้าที่สมัครสมาชิกบัตรไทยการ์ดทุกๆยอดการซื้อสินค้า จะได้รับคะแนนสะสมเพื่อแลกรับคูปองเงินสด และสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมาย ได้นาน 2 ปีนับจากปีที่ซื้อสินค้า
ไทยวัสดุจะเปิดบริการบนพื้นที่เราใช้พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 30 ไร่ด้วยกันนะคะแต่ในพิษณุโลกเนี่ยพื้นที่จะใหญ่กว่านั้นนะคะซึ่ง target group ของเราก็จะเป็นทั้งผู้รับเหมาเจ้าของบ้านเจ้าของโครงการแล้วก็ช่างแต่ละประเภทนะคะรวมถึงหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหรือว่าร้านค้าปลีกต่างๆที่ต้องการสินค้าที่ใช้ ในบ้านเป็นหลักนะคะหรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆหรือแม้กระทั่งไฟฟ้าประปานะคะซึ่งเดี๋ยวจะได้กล่าวต่อไปนะคะซึ่งคอนเซ็ปต์ของร้านเราคือครบถูกดีที่ไทยวัสดุค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมที่กำลังแว่วๆนะคะว่าที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยกำลังจะมีศูนย์แสดงสินค้าขนาดใหญ่ใหญ่มากๆเรียกว่าเป็นระดับนานาชาติเลยนะคะข่าวคราวนี้จะเป็นเช่นไรกับศูนย์การประชุมที่เรียกว่า Indo China Expo นะคะติดตามกันช่วงหน้าเลยค่ะเพราะว่าทีมงานของเรานะคะได้ไปสัมภาษณ์ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครพิษณุโลกนะคะคุณเปรมฤดีชามภูนนท์ค่ะ เอามาฝากกันช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ